สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูแซ่บๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำลาบไก่ถั่วอบค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆไงคะอ่าแล้วก็พี่การก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าก็มีนะคะไก่สับนะคะอ่าเราใช้อกไก่นะคะสับก็ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ ต่อมานะคะอ่าก็จะเป็นเอ่อพริกป่นค่ะ พริกป่นเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อน ถ้าไม่เผ็ดเราก็เติมได้ค่ะ แล้วก็ใช้นะคะเป็นพริกทอดค่ะ เป็นพริกขี้หนูทอดนะคะ ประมาณสักสิบเม็ดนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นหอมแดงซอยนะคะ เราวันนี้เราใช้หนึ่งถ้วยค่ะเพื่อนๆ ใบสะระแหน่นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นต้นหอมและผักชีนะคะ อย่างละสองต้นนะคะ เราซอยเรียบร้อยแล้ว ข้าวคั่วนะคะ วันนี้เราใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นน้ำมะนาวนะคะ วันนี้น้ำมะนาวเราใช้ห้าช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อ่า แล้วก็มีนะคะ ตัวชูโรงของเราเลยค่ะ ถั่วอบค่ะ ถั่วลิสงอบนะคะ อ่า วันนี้พี่การใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อ่า พี่การก็ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ถั่วอบไม่คลุกเกลือค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเราก็ครบเรียบร้อยนะคะ ต่อมาแล้วค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ พอไฟร้อนนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ พอกระทะร้อนเราก็เอาเนื้อไก่ของเรารวนให้สุกค่ะ เราก็รวนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกระทะจะไหม้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกระทะเทฟลอนนะคะ ก็ผัดได้เลยค่ะ ไม่ติดกระทะแน่นอน เดี๋ยวเรารอสุกสักครู่นะคะ พอเราสุกได้ที่เดี๋ยวพี่กันก็จะตักพักไว้นะคะ พักไว้พออุ่นๆนิดนึงเราก็จัดการทำลาบได้เลยค่ะเพื่อนๆ สังเกตดูนะคะ อ่า เรารวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ใส่ถ้วยพักไว้ก่อน ต่อมาเราก็มาทำน้ำยำก่อนเลยค่ะ เอาน้ำตาลทรายใส่ชามนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว แล้วก็น้ำปลาค่ะ เวลาเราทำยำนะคะ พวกยำเนี่ยค่ะ เราต้องใช้น้ำปลาอย่างดีนะคะเพื่อนๆ อ่า อย่าไปใช้น้ำ น้ำปลาผสมน้ำเกลือนะคะ อ่า รสชาติจะเปลี่ยนเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อ สูตรของยำของพี่กาญจน์เนี่ยจะไม่ใส่ผงรสดีหรือว่าเป็นชูรสจะไม่ใส่เลยนะ สังเกตได้นะคะ ทุกคลิปของพี่กาญจน์จะไม่มีผงปรุงรสแล้วก็ชูรสนะคะ จะใช้สามอย่างนี่แหละค่ะ อร่อยสุดฟิน ต่อเลยค่ะ อ่า พริกป่นค่ะเพื่อนๆ เราเมื่อเราเอาพริกป่นใส่เรียบร้อยแล้วก็เพื่อนๆก็ลองชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ อ่า ว่าเราเผ็ดพอไหม ถ้ามันยังไม่สะใจก็ใส่ไปอีกเลยค่ะ ตามด้วยเลย หอมแดงซอย วันนี้พี่กาญจน์ใช้หอมแดงเยอะหน่อยค่ะ หนึ่งถ้วยใหญ่โตๆเลย หน้านี้หอมแดงถูกอ่ะ ใส่แบบไม่ยั้ง เมื่อรสชอบได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ อันนี้เราคลุกเคล้าให้น้ำยำเข้ากันดีก่อนนะคะ ใส่เลยค่ะ เนื้อไก่ จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำยำนะคะ สีสันก็เริ่มมาแล้วค่ะ กลิ่นของมะนาวนี่หอมฉุนเลย โอ้ย เห็นแล้วหิว คลุกเคล้าให้เข้ากันได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ต้นหอมและก็ผักชีลงไปนะคะ ตามด้วยใบสะระแหน่แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ถั่วด้วยอย่าลืมนะคะ ถั่วอบของเรา เวลาทานก็เผ็ดๆมันๆ โอ้ แซ่บสุดๆ ใส่เลยค่ะ ใบสะระแหน่นะคะ ข้าวคั่วค่ะ ขั้นตอนนี้ อ๋อ อย่าลืมนะคะ พริกทอด อืม ขั้นตอนนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ถ้าเราเตรียม เอ่อ เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เวลาเรายำนี่ใช้เวลาไม่นานค่ะ อ่า ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆก็ทานได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ว้าว น่าทานไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ มีถั่วด้วย เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะเพื่อนๆ จัดเป็นเมนูปาร์ตี้ได้เลยนะคะ อ่า สังสรรค์นะคะ อ่า นัดเจอเพื่อนฝูงมาทานบ้านเราก็จัดเลยค่ะเมนูนี้ หรือว่าจะเป็นวันเกิด เออ สุดฟินค่ะ กับแกล้มชั้นยอด เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบไก่ถั่วอบของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ